สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาววันพฤหัสนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาววันพฤหัสนะคะ คุณได้ไพ่พลังงานดีมากเลยค่ะ ราชินีไม้เท้า ได้ไพ่ The World มีไพ่ The Tower มีไพ่ห้าไม้เท้านะคะ มีไพ่สามถ้วย มีไพ่สองเหรียญ มีไพ่ราชาดาบ มีไพ่เดท มีไพ่สิบดาบ มีไพ่เด็กถือดาบ เอ่อ พลังงานไพ่ค่อนข้างแรง <laughs> เหมือนกับคนวันพุธตะกี้เลย อ่า โอเคค่ะ อาจารย์ก็ว่าอาจารย์สับไพ่แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องอ่านจากดวงที่ขึ้นจริงๆว่า คนวันพฤหัสนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ หนึ่งนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่ามันจะต้องมีงานวุ่นวายที่ ที่ถูกตีกลับตีคืนได้นะคะ จะต้อง หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของข้อมูลตัวเลข อ่า มันผิดพลาดอะไรสักอย่างเนี่ย ถูกตีกลับกลับมาที่คุณจะต้องเอามา เขียนรายงานใหม่หรือทำใหม่เสนอลูกค้าใหม่เนี่ย เกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ ไพ่ เด็กถือดาบกับไพ่สองเหรียญแปลข้อมูลข่าวสารหรือแปลว่าตัวเลขก็ได้ มันแปลว่าสินค้าเราเสียหายชำรุด เออ เราอาจจะต้องรับผิดชอบให้ลูกค้ากรณีส่งนะคะ อาจารย์แปลประมาณนี้นะ ถ้า ถ้าใครเป็นธุรกิจส่วนตัวเขาจะแปลในแนวนี้ แต่ถ้าใคร ทำงานประจำงานบริษัทนะคะ ก็อาจจะแปลในเรื่องของ ปัญหาเรื่องการทำยอด หรือเรื่องของความ ไม่สมัครสมานสามัคคีกันในเรื่องของทีมเวิร์กในการทำงาน ที่มันอาจจะผิดพลาดแล้วถูกตำหนิจากลูกค้าได้นะคะ ไพ่อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังให้มากๆ อะไรที่ยังไม่เกิดต้องอย่าให้มันเกิด เพราะดูดวงไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ เออ เราก็ระมัดระวังไว้ว่ามันจะเกิดนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะแปลว่าเงินหมุนสองเหรียญขึ้นมานะคะ เข้าซ้ายออกขวาอาจจะเรื่อง เอ่อ ที่ตัวเอง ต้องเอาไปทำโน่นทำนี่อาจจะเป็นซ่อมบ้านก็ได้นะคะไพ่ Tower สิบดาบไพ่ Death เนี่ยเอาไปซ่อมบ้านหรือไปรักษาพยาบาลของคนในครอบครัวอาจจะเป็น ระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยก็ต้องดูนิดนึงนะคะอาจจะเป็นปัญหามีเรื่องใช้จ่ายค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะในเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักก็อาจจะมองระวังปัญหามันยืดเยื้อมานานแล้วมันจะต้องจบลงแบบขาดสะบั้น เอ่อนะคะมองหน้ากันไม่ติดแบบนั้นก็ได้นะคะในเรื่องของความรัก เออนะคะเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสจะต้องแบบ คือคนพฤหัสจะเป็นคนค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองคิดว่าตัวเองถูกแล้วอ่ะแต่บางครั้งเราลืมมองอีกฝ่ายว่า สภาพจิตใจเขาเป็นยังไงต้องเยียวยากันด้วยนะคะอย่ามองแค่มุมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยในความรักจะมี ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความวุ่นวายเกิดขึ้น นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ เอ่อ ถ้าเป็นคนโสดปักนี้คนวันพฤหัสอาจารย์ยังไม่มี เห็นเป็นไพ่ action ที่ดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นน่าจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของงาน เรื่องของเงินก่อนดีกว่านะคะโอเคค่ะขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ